ตา ตัตระตัตรา
วิชาการเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมนำสังคมที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนามจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอนดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำ
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิ พระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองชุมทางกลอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใส ทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพลศูนย์นกรนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของอัคราโลกไม่เคยโหดร้ายกับใครเกิน โลกยังมีเสียงเพลงบรรเลงกล่อม โลกยังย้อมสีสวยด้วยสีสัน มีแสงเดือนดาวเปล่งแสงตะวัน โลกยังมีพื้นที่ฝัน สำหรับเธอ ลุกขึ้นมา อย่ายอมแพ้แม้บาดเจ็บ กี่รอยเย็บ ย่อมหาย ได้เสมอ แม้บทเรียนแสนบัดซบ ที่พบเจอ จนล้นเอ่อน้ำใส จากในตา โอบกอดฝัน อย่าให้ สิ้นไฟฝัน ถึงเบื้องหน้าผาจะชัน จงฟันฝ่า ดาวดวงไหนก็ไม่ไกล เกินใฝ่คว้า ตราบที่แสงแห่งศรัทธา ยังจ้าชัด ฉันจะคอยเป็นแรงใจ อยู่ไม่ห่าง วันที่ความอ้างว้าง เข้ากร่อนกัด แม้มากมายปัญหา สารพัด จงยืนหยัดสบตา ท้าเผชิญ โลกยังมีเสียงเพลงบรรเลงกล่อม ฝันเธอย่อมเบ่งบานมินานเนิ่น โลกไม่เคยโหดร้ายกับใครเกิน เพียงเธอเดินไปต่ออย่าท้อแท้ จากโลกไม่เคยโหดร้ายกับใครเกินของอัคราครับ รับฟังผลงานของครูแดงชื่อความหวัง ต้นไม้ไทยไพรถิ่น ทวินท้อ ข้าวแตกกอก้มเกาะ ปะเลาะกิ่ง ข้าวออดอ้อน วอนอุ้ม ช่วยโอบอิง แมลงสิงสู่ซ้ำร่ำสานสม พืชพันธุ์พวงช่วงผ่านการหว่านผล เริ่มมืดมนมากมายกลายหมักหมม ราคารับนับไร่ไม่รื่นรม แสนคืนขมขัดข้อง หมองใจคอย ทำอะไร ใหม่เริ่มเสริมเรียนรู้ พ่อแม่หนูมีเงินนิด คิดสักหน่อย เงินนอกใน ไปไหน ได้เพียงน้อย อาชีพด้อยโดดเดี่ยว ไม่เดียวดาย รอปีนี้ ปีไหน ในภายหน้า คอยข้าวขึ้นราคา ชาวนาขาย ได้ตั้งตัวบ้างตามความเป็นตาย หรือวอดวายบุดหวิดติดสังเวียน จากผลงานชื่อความหวังของครูแดงครับ รับฟังผลงานของสมคิดแผนสมบูรณ์ ชื่อทางสวรรค์หันเห เมื่อองค์กร กิเลสแผลงเดชฤทธิ์ ครอบงำจิตพิสมัยใจตัณหา เลขกลกามงามยั่วยวนลีลา ถ้อยวาจา มาเสาะ เจาะใจกาม องค์กรกรรม นำสนอง พ้องกิเลส มัวเมาเพศเหตุใคร่ เกินใจห้าม เห็นบาปธรรม กำหนด รูปงดงาม กรรมคุกคามข้ามกรรม ทำความดี บาปบังบุญ วุ่นวายกายกิเลส เข้าสู่เขตเพศวิบัติ ขัดโสถี กรรมกิเลสเพศภัย ในโลกี เข้าย่ำยีสังคม พรหมจรรย์ องค์กรบาปภาพมนุษย์ สุดสวยหรู บาปเข้าสู่วัฏจักร หลักโมหัน เกิดนิวรณ์ขจรจิต ผูกติดพัน ทางสวรรค์หันเห ลงอเวจี จากทางสวรรค์หันเห ของสมคิดแผนสมบูรณ์ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญ ของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีธงย้อยแสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกร ประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียรใจวงศ์ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ ชุมทางกลอนเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ สิบหก สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สัปดาห์แรกออกเพียง สาม วันนะครับ จันทร์พุธศุกร์ สิบสี่ สิบหก สิบแปด จากนั้นก็ออกติดต่อกันมาจันทร์ถึงศุกร์ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วครับ ขอบคุณท่านดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมาที่อนุเคราะห์เวลาให้กับรายการชุมทางกลอน ยี่สิบห้า นาที รับฟังผลงานของท่องฐานชื่อ ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ห้วงอดีตอนาคตปรากฏชัด ย่อมเจนจัดเพราะปัจจุบันอันตั้งอยู่ เป็นผู้ส่งสายตามองเฝ้าจ้องดู เพื่อรับรู้ทุกความหมาย ทั้งหลายกัน ปัจจุบันเป็นโลกีวิสัยอย่างใดได้ อนาคตย่อมเป็นไปอย่าหมายมั่น อดีตคือความฝันใฝ่ในปัจจุบัน อนาคตเป็นดั่งฝันอันแสนไกล อดีตเป็นเพียงความคิดที่จิตหวน อนาคตทั้งหมดมวลล้วนคิดได้ อยู่ในความครุ่นคำหนึ่งรำพึงใด มิรู้เห็นเป็นไปในปัจจุบัน ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมจดจำไว้ จะละเว้นหรือปฏิบัติใด ตามใจฉัน สิ่งล่วงเลยให้ผ่านไปในวานวัน สิ่งใดมาไม่ถึงนั้นไม่หวั่นเกรง ปล่อยวางอดีตอนาคตนั้นไม่หวั่นไหว โอปะนยิโกในปัจจุบันอันคร่ำเคร่ง ตามรอยพระบรมครูผู้เป็นเองเธอจงเร่งภาวนา ค้นหา ทาง โอปนยิโกแปลว่าเป็นธรรมะที่ควรน้อม เข้ามาใส่ตัว
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็ม
ปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมของท่องทาน
ก่อสร้างอาคาร สุคติพุทธวิมาน
คนท่องทานเพิ่มเติมมาว่าสรุปความจากคำสอน
เพื่อดูแลศพอาพาธและผู้ป่วยยากไร้
หลวงปู่ล่าเขมปโต
วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
วัดบรรพตคีรีภูเจ้าคอก
ร่วมซื้อ
ครับ
อิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำ
รับฟังผลงานของนิมมานรดีชื่อ
ศูนย์ หกหก
กลับไปรักเธอ
แปดหกสี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม
เป็น
ชื่อบัญชี
คนดีคนเดิมแต่เริ่มคบ
วัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม หนึ่งสองห้า
ยังรอพบไม่หลีกลี้หนีไปไหน
หกสามเจ็ดห้าโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่งสอง
แม้ว่าทางขวางกั้นกันห่างไกล
หกสามเจ็ดห้า
แต่หัวใจไม่เคยห่างระหว่างกัน อยู่ทะเล เววาฝ่าลมคลื่น ยังสดชื่นเอาคลื่นลมมาห่มฝัน ทะเลสีสะท้อนแสงอ้อนจันทร์ ก่อนตะวันปลายฟ้า จะมาเยือน ยังเป็นคนของเธอเสมอนะ ทุกพันธะ จะมีใครที่ไหนเหมือน ทุกความดีที่เธอทำคอยย้ำเตือน ไม่เคยเลือนลับหายจากสายตา ยังคงเป็นเพื่อนใจไม่เคยห่าง ทุกทุกอย่างยังคิดถึงคนึงหา ในวันที่ไม่มีใครให้สัญญา ให้บอกมา จะรีบกลับไปรับเธอ ในวันที่ไม่มีใครให้สัญญา ให้บอกมาจะรีบกลับไปรับเธอ จากจะรีบกลับไปรับเธอของนิมมานรดีครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวหนังสือ ของอาจารย์นาถ กิติวรรณกร มี หนังสือนำเสนอคู่มือเขียนกลอน ใครก็เขียนกลอนได้ถ้าใจรัก คู่มือหาคำคล้องจองเรียงร้อยถ้อยสัมผัส วรรณกรรมดีเด่น อุดมการณ์ของเด็กบ้านป่าชุดละสองร้อยบาทรวมค่าส่ง ผู้สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไปที่ หมายเลขของอาจารย์นาถ โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ อาจารย์นาถนะครับนั่นคือหนังสือที่ชุมทางกลอนนำมาเสนอครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโนพระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดมสมควรสัพปัญโยวัชอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณรงค์กิติวุฒโธพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระครูสุวิชาญชโยดมสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอนชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของนิโรธสนธิเนนชื่อโลกที่ว่างเปล่า ไม่อยากตื่นลืมตามาดูโลก ที่ชุ่มโชกด้วยโศกเศร้าและเปล่าเปลี่ยว แค่เป็นที่เอนกายอยู่ดายเดียวจะแลเหลียวเที่ยวหาใคร ก็ไม่มี ทั้งยามเย็นยามค่ำจนย่ำรุ่ง จะหมายมุ่งผดุงใจชะไหนนี่ ก็เหลียวหายแลหาทั้งตาตี ทั้งโลกนี้ดูว่างเปล่า ให้เหงาใจ จะกินหรือจะนอนก็อ่อนอก มิรู้ผกผินข้าง ไปทางไหน เห็นแต่ความมืดดำอยู่รำไร สิ้นแสงไฟจะสาดส่อง ทุกช่องทาง ดังหนึ่งโลกนั้นขาดแสงสาดส่อง ได้แต่มองทุกคนอย่างหม่นหมาง ทุกสิ่งอย่างต่างเหมือนยิ่งเลือนราง แล้วจะย่างก้าวไป กระไรมี จำใจฝืนยืนลุกแล้วปลุกปลอบ หาชื่นชอบตอบสนองให้ผ่องสี มีแต่หลอนอ่อนล้าทุกราตรี ดูโลกนี้ช่างว่างเปล่าแก่เราจริง จากโลกที่ว่างเปล่าของนิโรธสนธิเนนครับปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมฟ้าสุออกกวี จะคืนนี้คืนไหนให้เป็นสุข นิราชทุกข์ปรีเปรมเกษมสาร พรุ่งนี้ตื่นชื่นสวงแห่งดวงมาร รัตติกาลจงขับกล่อมพร้อมฝันดี ดาวตะเข้เฮเพลงบรรเลงสนอ ช่างไพเราะจับใจกะไรนี่ ดาวอาชาวิ่งผ่านม่านเมฆี แล้วหลบหนีวับหายกับในยนา ดาวนายพรานถือธนูดูแม่นมั่น ดาวสิงโตโผเพ่นผันขึ้นภูผา ดาวลูกไก่วิบวับจะลับตา สองยามกว่าดึกแล้วแก้วกลอยใจ พอดาวดับลับล่วงห้วงน่านฟ้า ขอนิทราหลับสนิทจิตสดใส เมื่อฟ้าสางอรุณอุ่นอุทัย พบวันใหม่มลายทุกข์สุขกำมล กล่อมฟ้าสุอ กวีประธานศูนย์นักกลอนนครราชสีมาครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียงขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ